ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade นะ ในคลิปนี้เนี่ย ก็จะเป็นคลิปความรู้สึกหลังจากที่ผมเล่นเกมนี้มา สอง เดือนในเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วผมได้ลงคลิปแนะนำตัวละครที่เราควรจะรีหาในช่วงเริ่มเกมไป ปรากฏว่าก็ยังมีหลายๆ คนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้หรือว่ายังไม่เคยรู้จักเกมนี้นะครับ บางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแนวอะไรนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาแนะนำในคลิปความรู้สึกหลังจากเล่นเกมนี้ สอง เดือนคลิปนี้นี่แหละครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเองไม่ว่าจะเป็นเกม Wuthering Waves Black Clover Mobile Honkai Star Rail Zenless Zone Zero และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ต้องขอแนะนำร้าน Elasticshop ปลอดภัยการันตีไม่มี refund อย่างแน่นอน พอร้านเปิดมา สี่ ปี แล้วก็จดทะเบียนการค้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเพจ Elasticshop หรือว่าเพจ Elasticshop สำรองตามรูปที่ขึ้นให้ดูได้เลย หรือว่าจะ add ไลน์ Elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ ก่อนอื่นเกมนี้เป็นเกมแนวอะไรนะครับ ก็จะเป็นเกมแนว turn-based เลยนะครับ เหมือนกับเกม Black Clover Mobile One Punch Man The Strongest ประมาณนั้นเลยนะ เป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ ส่วนตัวละครในเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เอามาจากอนิเมะนะครับ แต่ว่าก็จะมีตัวละคร original ที่ทางเกมสร้างขึ้นอยู่นะ ก็จะเป็นตัวผู้หญิงคนนี้นะครับผมแล้วก็ตัวละครผู้ชายตัวนี้นะ ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยจะมีบทในเนื้อเรื่องหลังๆนะครับ ซึ่งก็เป็นเนื้อเรื่องที่ทางเกมเนี่ยแต่งขึ้นมาเองเหมือนกัน ทางด้านตัวละครของเกมนี้เนี่ยก็จะมีการแบ่งออกเป็น สี่ สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีเหลือง สีแดง สีเขียว และก็สีฟ้า ซึ่งการแบ่งตัวละครออกมาเป็นสีสีแบบนี้เนี่ยก็เพื่อให้เรานะครับผมต้องปั้นตัวละครให้ครบทุกสีในการเอาไปลงเล่นตามด่านต่างๆ หรือว่าตามโหมดต่างๆของเกมนี้นะ เพราะแต่ละด่านแต่ละโหมดนะครับมันจะมีการแพ้ทางชนะทางนะครับ ซึ่งถ้าด่านไหนเราเอาตัวละครที่เป็นสีที่มันแพ้ทางเราไปโจมตีมอนเนี่ยเราก็จะตีเข้าเบานะครับเพราะมันจะติดต้านทาน ทางด้านการจัดทีมของเกมนี้นะครับผมเราจะสามารถจัดทีมได้หมด สี่ ตัวละครด้วยกันนะครับผมแล้วก็จะสามารถใส่ตัวละครสนับสนุนมาได้ หนึ่ง ตัวนะ ส่วนการต่อสู้ภายในตัวเกมนะครับตัวละครแต่ละตัวจะมี skill กดใช้ทั้งหมด สี่ skill นะครับซึ่งมันก็จะมี auto skill skill passive อะไรอีกนะ แต่ว่า skill ที่เราสามารถใช้ได้ระหว่างเล่นเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ skill นะครับก็คือ skill หนึ่ง skill สอง skill สาม แล้วก็ skill ulti ที่จะสามารถกดใช้ได้ตอนที่ตัวละครตัวนั้นมีเกจ ulti เต็มนะ แล้วก็บางตัวละครนะครับก็อาจจะมี skill สอง skill สาม ที่ไม่เหมือนกันนะครับบางตัวอาจจะเป็น skill buff นะครับผมในส่วนของ skill สอง หรือบางตัวนะครับในส่วนของ skill สาม จะเป็น skill ในการแปะ debuff อะไรกับมอนประมาณนี้นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าเราทำการ ulti สอง ตัวละครพร้อมกันนะครับทั้ง สอง ตัวละครที่ทำการ ulti พร้อมกันใน turn นั้นเนี่ยมันจะมีการใช้ท่าประสานหลังจาก ulti เสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างให้ดูนะครับผมว่าเป็นประมาณไหนนะครับ
俺のターン。
チャージ完了。
領域展開。感動はえて。
やるな。ウルトラステイン。
チャンスだ。
終わりだ。
今だ。
くらえ。
ก็จะเป็นการโจมตีประสานกันแบบนี้เลยนะ นี่ก็จะเป็นเรื่องพื้นฐานทั้งหมดนะครับผมที่ผมคิดว่าทุกคนรู้เท่านี้ก็น่าจะพอรู้แล้วนะครับผมว่าแนวเกมมันจะเป็นยังไงต่อนะครับทีนี้ต่อไปเนี่ยเราก็มาดูโหมดการเล่นของเกมนี้กันบ้างว่ามันมีโหมดไหนบ้างโหมดการเล่นของเกมนี้นะครับผมก็มีไม่มากนะครับก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องอันนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนื้อเรื่องล่าสุดของทางเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโหมดที่สองเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมนะครับซึ่งกิจกรรมของเกมนี้เนี่ยเรียกว่ามาทีๆมาติดๆกันเลยนะครับกิจกรรมหนึ่งหมดแล้วกิจกรรมใหม่ก็จะมาต่อๆกันเลยนะส่วนวิธีการเล่นกิจกรรมของเกมนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราเพียงแค่เข้าไปใช้พลังงานนะครับผมเราก็จะได้แต้มในการเอาไว้แลกของในกิจกรรมนะครับมันก็อาจจะมีบางกิจกรรมที่เราต้องเข้าไปเล่นเข้าไปเดินแป๊บๆนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยทุกๆกิจกรรมมันก็อยู่ที่การใช้พลังงานของเรานะยิ่งเราใช้พลังงานเยอะเราก็จะสามารถไปแลกของในร้านค้าได้มากยิ่งขึ้นกิจกรรมของเกมนี้ส่วนใหญ่ที่เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับหลักๆก็คือถ้าเราต้องการเคลียร์กิจกรรมเนี่ยให้เตรียมพลังงานในการผ่านด่านกิจกรรมเอาไว้เยอะๆนะโหมดต่อไปอันนี้นะครับผมก็จะเป็นโหมดในการเอาไว้ฟาร์มของเลื่อนขั้นตัวละครนะครับซึ่งก็จะเป็นโหมดที่มันจะปลดล็อกตามเนื้อเรื่องที่เราเล่นนะครับยิ่งเราเล่นเนื้อเรื่องไปได้ไกลเท่าไหร่เนี่ยไอ้ด่านตรงนี้มันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะต่อไปโหมดนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าโหมดอะไรนะครับแต่ว่าจะเป็นโหมดที่มันจะรีทุกวันนะครับผมซึ่งถ้าเราปล่อยมันรีจนครบสามทับสามแล้วเราไม่ได้เข้ามาเล่นเนี่ยมันก็จะตันอยู่ที่สามทับสามแบบนี้นะครับเราต้องเข้ามาเล่นโหมดนี้ทุกวันนะครับเพื่อที่เราจะไม่ได้เสียผลประโยชน์นะก็แนะนำว่าถ้าเราเริ่มเล่นช่วงแรกๆเนี่ยก็ให้เข้ามาเคลียร์ทุกวันนะครับเพราะว่าของรางวัลในร้านค้าที่เราจะสามารถแลกได้เนี่ยมันค่อนข้างดีมากๆก็จะมีตั๋วในการเอาไว้สุ่มกาชานะครับผมหินในการเอาไว้อัพตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะแล้วก็มีการ์ดในการเลือกตัวละครแล้วก็สุ่มหาตัวละครที่จะการันตีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ด้วย ต่อไปก็จะเป็น dungeon นะครับผมในการเอาไว้ฟาร์มเงินฟาร์มที่อัพเลเวลตัวละครนะครับผมฟาร์มที่อัพเลเวล memory ของเรานะครับส่วนโหมดรูปโจโกะอันนี้นะครับผมก็จะเป็นโหมดที่เราจะสามารถเข้ามาเล่นได้เพื่อเก็บการ์ดนะครับซึ่งมันก็จะมีการ์ดที่ดีมากๆของสายฟรีจะเป็นการ์ดของโจโกะนะครับผมซึ่งถ้าเราสามารถได้รับมาเนี่ยเราสามารถเอาการ์ดอันนี้นะครับผมไปใส่พวกตัวละคร damage ของเราได้เลยนะครับเพราะเป็นการ์ดของสายฟรีที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนะแต่โหมดการเล่นของส่วนตรงนี้นะครับมันก็จะมีการแบ่งทีมเป็นสีๆเลยนะครับคือพูดง่ายๆถ้าเราต้องการผ่านคอนเทนต์นี้เนี่ยเราต้องปั้นตัว damage ของสีนั้นนะครับผมให้ตึงให้สุดนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถเคลียร์คอนเทนต์ของโหมดนี้ให้ได้ดาวเต็มนะและโหมดสุดท้ายนะครับจะเป็นโหมดการไต่หอคอยของเกมนี้นะครับผมและก็จะเป็นคอนเทนต์ end game ของเกมนี้นะการไต่หอคอยเนี่ยตั้งแต่ด่านที่หนึ่งถึงด่านที่สิบเก้านะครับผมมันจะเป็นด่านที่ง่ายมากๆแต่พอเริ่มด่านที่ยี่สิบขึ้นไปเมื่อไหร่นะครับผมเกมมันก็จะเริ่มยากขึ้นแล้วนะซึ่งหอคอยตอนนี้นะครับจะมีถึงห้าสิบชั้นด้วยกันแต่ผมก็ยังไม่ได้มีเวลามาไล่ไต่เหมือนกันนะครับคาดว่าในเซิร์ฟเวอร์ Japan ผมน่าจะไม่ไต่ต่อแล้วล่ะครับรอเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วค่อยมาทำการไต่หอคอยแล้วค่อยมาทำคลิปไกด์ทุกคนนะครับผมในการผ่านหอคอยน่าจะดีกว่านะโหมดการเล่นของตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอย่างที่เห็นว่าเกมนี้เนี่ยไม่มีโหมด PVP หรือว่าระบบ PVP นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะไม่มีระบบในการลงฟาร์มของนะครับหาอุปกรณ์พวกพลังโจมตีอัตราคิมาใส่ให้ตัวละครด้วย ถามว่าไม่มีระบบในการหาของมาใส่ตัวละครเนี่ยแล้วตัวละครของเรามันจะเก่งขึ้นได้ยังไงนะครับมันก็จะเก่งขึ้นจากการอัปเกรดตัวละครตรงนี้นะครับซึ่งเกรดตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราทำการอัพไปนะครับตัวละครเราก็จะได้รับค่า เอช พี นะครับแล้วก็จะได้รับค่าพลังโจมตีเวทนะครับผมพลังโจมตีสายกายภาพประมาณนี้นะซึ่งเกรดตอนนี้สามารถปลดล็อกได้สูงสุดที่เกรดสิบสามนะครับสำหรับในส่วนการอัปเกรดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ใช้แทนระบบอุปกรณ์ของเกมนี้ไปเลยนะแน่นอนว่าในส่วนเมมเนี่ยก็จะมาแทนระบบอาวุธนะครับซึ่งเมมแต่ละอันก็จะให้ความสามารถไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราต้องการเมมที่ได้อัตราคีเนี่ยก็เพียงแค่เราไปทำการหาเมมที่เพิ่มอัตราคีมาเราก็จะสามารถดันอัตราคีตัวละครได้สูงแล้วนะครับส่วนเมมของเกมนี้เนี่ยก็บอกได้เลยนะครับผมว่าเมม เอส เอส อาร์ มันเฟ้อมากๆเลยนะครับเพราะว่าทุกกิจกรรมที่เกมนี้เนี่ยเขานำมาให้เราเล่นได้นะครับกิจกรรมแต่ละกิจกรรมมันก็จะมีการแจกเมมระดับ เอส เอส อาร์ ให้เราด้วยนะทีนี้ต่อไปแล้วก็มาดูสิ่งที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบหลังจากเล่นเกมนี้มาสองเดือนกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สิ่งที่ผมชอบกันก่อนเลยนะสิ่งที่ผมชอบเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องตัวละครในเกมนี้นะครับผมความเก่งเนี่ยมันจะอ้างอิงจากอนิเมะนั่นเองนะครับตัวละครตัวไหนที่เก่งในอนิเมะเนี่ยเราคาดหวังได้เลยนะครับพอมันเข้าเกมนี้มาแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่เก่งอย่างแน่นอนนะซึ่งตัวละครที่ผมกำลังรอคอยอยู่เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างสุคุนะนั่นเองนะครับผมคิดว่าถ้าเข้ามาในเกมยังไงก็ต้องเก่งไม่แพ้โกโจแน่ๆเพราะตอนนี้โกโจไม่ว่าจะเป็นโกโจสีฟ้ายิงบอลแดงนะครับโกโจสีเขียวยิงบอลม่วงหรือว่าโกโจร่างชุดนักเรียนนะครับที่ยิงบอลฟ้าเนี่ยโกโจทั้งสามร่างนี้จัดได้ว่าเป็นตัวละคร damage ที่แรงที่สุดนะครับหรือไม่ก็เทียบเท่ากับตัวอื่นที่เป็นตัว top ของสายนั้นๆได้เลยนะครับถ้ามีโกโจในสีไหนๆเนี่ยก็สามารถแบกทีมของสีนั้นได้เลยนะโกโจตอนนี้ก็ขาดเพียงแค่สีแดงนะครับซึ่งถ้าสุคุนะเข้ามาผมก็อยากให้เข้ามาเป็นสีแดงนะจะได้เอามาเล่นควบคู่กับตัวละครยูตะได้นะครับเพราะยูตะตอนนี้ผมให้เป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในสายสีแดงแล้วเรื่องที่สองนะครับผมก็จะเป็นเรื่องที่ตัวเกมมีกิจกรรมบ่อยนะครับกิจกรรมหนึ่งจบก็จะเอากิจกรรมใหม่ต่อเข้ามาในทันทีนะครับและทุกกิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีเหรียญอันนี้ให้เราแลกนะครับซึ่งเหรียญอันนี้เราจะสามารถมาทำการแลกตัวละครนะครับที่เป็นตัวร้ายหลักสามตัวก็คือโจโกะดอกไม้แล้วก็มาฮิโตะนะซึ่งทั้งสามตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นอยู่นะครับตรงที่ทั้งสามตัวจะสามารถทำการกางอาณาเขตได้นะซึ่งการกางอาณาเขตของเกมนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยบางด่านเราก็อาจจะเจอกับมอนที่มันกางอาณาเขตนะครับซึ่งเราจะสามารถทำการกางอาณาเขตทับอาณาเขตของมอนได้ด้วยนะครับพอเรากางทับไปแล้วเนี่ยอาณาเขตของมอนตัวนั้นมันก็จะหายไปนะซึ่งนี่ก็จะเป็นหน้าตาของทั้งสามตัวละครที่สามารถกางอาณาเขตทับตัวละครตัวอื่นได้แต่ว่าถ้าเซิร์ฟเวอร์เราเปิดผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนเปิดมามันจะมีมาฮิโตะให้แลกเลยไหมเพราะมาฮิโตะมันจะเข้ามาในร้านค้านี้หลังจากที่เซิร์ฟเวอร์เปิดไปสักพักแล้วนะครับแต่ถ้าถามว่าตัวไหนที่เก่งที่สุดแล้วเราควรจะแลกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างมาฮิโตะตัวนี้นะครับเก่งที่สุดแล้วจำเป็นในการเอาไว้ผ่านหอคอยชั้น ยี่สิบ แล้วก็ชั้นอื่นๆนะรวมถึงคอนเทนต์ต่างๆของตัวเกมด้วยก็ถ้าใครจะเก็บเหรียญเอาไว้แลกตัวละครผมก็แนะนำว่าแลกมาฮิโตะจะดีที่สุดนะเรื่องต่อไปที่ผมชอบนะครับผมก็จะเป็นเรื่องการที่เราจะสามารถเก็บการันตีตรงนี้นะครับเอาไว้ที่ตู้ต่อไปได้ ก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมเราสุ่มกาชาไปแล้วนะครับอย่างเช่น สี่สิบ ครั้งนะ และตัวละครหน้าตู้มันยังไม่ออกเลยนะครับเราก็สามารถเอาแต้มตรงนี้นะครับผมไปแลกได้นะครับแลกเป็นใบอันนี้นะ ซึ่งมันจะใช้ ยี่สิบ ครั้งแลกเป็น สิบ ครั้งนะครับซึ่งไอ้สิบ ครั้งตรงนี้เนี่ยถ้าเราเอาการ์ดอันนี้นะครับผมไปใช้ในตู้หน้ามันก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนการันตีให้เรานั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็จะสามารถเพิ่มจำนวนการันตีได้อีก สี่สิบ ครั้งนะครับโดยการใช้การ์ดใบนี้นะแต่มันก็จะมีข้อเสียตรงที่เราต้องใช้ ยี่สิบ การสุ่มนะครับเพื่อมาแลก สิบ การสุ่ม แต่ก็ยังดีกว่าเสียการันตีตรงนี้ไปแบบฟรีๆนะครับทีนี้มาดูสิ่งที่ผมไม่ชอบในเกมนี้กันบ้างนะครับเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับโหมดในการเล่นเนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ไม่มีโหมด PVP ด้วยนะการไม่มีโหมด PVP เนี่ยอาจจะมองว่าเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียก็ได้นะครับซึ่งข้อเสียของการไม่มีโหมด PVP เนี่ยมันจะทำให้เราเล่นเกมนี้สักพักแล้วก็เบื่อนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรให้ทำนะคอนเทนต์ end game จริงๆของเกมนี้เนี่ยก็จะมีเพียงแค่โหมดหอคอยเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเราผ่านได้แล้วก็เหมือนว่าเราเข้าเกมนี้มาไปวันๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปประมาณนั้นนะไม่มีเป้าหมายไม่ต้องไปแข่งกับใครนั่นเองนะครับตรงนี้ถ้าใครที่ไม่ชอบ PVP อาจจะมองว่าเป็นข้อดีก็ได้นะครับแต่ถ้าใครที่ชอบ PVP นะครับผมก็อาจจะมองว่าเป็นข้อเสียก็ได้นะเพราะไม่รู้ว่าเราจะต้องเติมแข่งกับใครนั่นเองนะครับแต่ยังดีที่เกมนี้ยังมีระบบในการ add เพื่อนกันได้อยู่นะสิ่งที่ผมไม่ชอบอย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นการเติมเงินของเกมนี้นะครับผมที่แพงมากๆเลยนะครับแต่ละแพ็คเนี่ยราคาสูงมากๆและของที่ได้รับกลับมาเนี่ยก็ไม่คุ้มค่าเลยนะครับแต่ละแพ็คมันแพงจริงๆนะถ้าใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ Japan มาก็จะรู้นะครับผมว่าการเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยมันไม่คุ้มเลยแต่ก็ไม่รู้ว่าถ้ามันเปิดมาเซิร์ฟเวอร์ไทยเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนราคาการเติมเงินหรือเปล่านะแต่มันก็จะมีแพ็คที่เป็นเหมือนกับ Battle Pass อันนี้อยู่นะครับผมที่เติมแล้วผมคิดว่าน่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะเพราะเราจะได้ทั้งตั๋วได้ทั้งของในการเอาไว้อัพเลเวลอัพ skill ตัวละครของเรานะครับผมแล้วก็ได้เพชรมาจำนวนมากเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแพ็คที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ Japan ถ้าใครจะเติมนะครับนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบของเกมนี้นะครับหลักๆที่ผมกังวลเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องการที่ตัวเกมไม่มีคอนเทนต์โหมด PVP เข้ามานะครับมันอาจจะทำให้เกมนี้เนี่ยบูมในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แรกที่ตัวเกมเปิดและหลังจากนั้นก็น่าจะเหลือเพียงแค่แฟนๆที่ชอบเกมนี้กับแฟนๆอนิเมะของอนิเมะเรื่องนี้ที่น่าจะเล่นกันต่อไปนะส่วนเรื่องสายฟรีสามารถอยู่ได้ไหมก็บอกได้เลยนะครับผมว่าอยู่ได้สบายๆอย่างที่ผมบอกไปว่าอีเวนต์ของเกมนี้มาบ่อยมากๆเลยนะครับซึ่งมันก็จะช่วยเราเนี่ยสามารถเก็บเพชรดองหาตัวละคร limited ที่เก่งจริงๆในการเปิดเอามาแบกทีมได้นะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นี่แหละครับผมเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ